วันนี้พบกับดรสิงห์ชัย บุญยโยธินค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับน้องวิวันครับ
ค่ะ วันนี้พูดถึงธรรมาภิบาลกับทฤษฎีเกม ทฤษฎีเกมเป็นยังไงก่อนค่ะ จะได้คุณผู้ฟังจะได้เข้าใจค่ะอาจารย์คะ
อ๋อครับ ทฤษฎีเกมนี่ก็ง่ายๆก็เหมือนกับเป็นการ เป็นการเวลาเราตัดสินใจจะทำสิ่งใดนะครับ เราจะต้องชั่งน้ำหนักดูว่า
อืม
ที่ได้เนี่ยมันคุ้มกับไอไอ การตัดสินใจนี้ไหมนะครับว่า
ค่ะ
โอกาสชนะเท่าไหร่ และมีโอกาสที่ที่จะได้ได้ผลตอบแทนเนี่ย
อ่า
เป็นยังไงบ้างเนี่ยครับเขาเขาจะ
ค่ะ
เอ่ออย่างเป่ายิงฉุบอย่างเงี้ยนะครับทฤษฎีเกมเราก็ต้องดูว่าเอ่อคู่ต่อสู้เนี่ยจะออกอะไรนะครับโอกาส
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
มันก็มันก็จะเป็นทฤษฎีที่ช่วยในการ เอ่ออะไรวิเคราะห์การตัดสินใจของคู่ต่อสู้หรือว่าการธุรกิจต่างๆนะครับ
ค่ะ อ่าแล้วทีนี้มันจะมาเกี่ยวเนื่องปกติแล้วเราใช้ทฤษฎีเกมในในเรื่องต่างๆได้ทุกเรื่องไหมคะอาจารย์คะ
โดยมากนะครับ เพราะว่าคือคือถ้าถ้าเรา ดูสมมติฐานว่าคนมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะเราก็จะยึดเรื่องเอ่อผลตอบแทนหรือว่าส่วนได้ส่วนเสีย
อื ม
จะทำอะไรเนี่ยคงไม่ได้ทำด้วย
อืม
ด้วยอะไรนะอยู่เฉยๆก็ทำอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องมี
ค่ะค่ะ
เรื่องผลตอบแทน
อ่า
นะครับ อ่ะมันก็เลยมันก็เลย เอ่อในทางทฤษฎีเนี่ยเขาก็จะเขาจะเรียกว่าจะมีการคำนวณผลตอบแทนประเภทต่างๆจากการตัดสินใจ
อืมอืม
เขาเรียก payoff matrix นะฮะ
ค่ะ
ถ้าตัดสินใจอย่างนี้ผลลัพธ์จะได้จะเป็น
จะเป็นยังไงมีอะไรบ้างอืม
เป็น ใช่ใช่แต่คล้ายๆเป็นเป็นต่อรองกันนะฮะว่าถ้าเป็นตรงนี้
อ๋อ
คำนวณออกมาเป็นตัวเงินประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ความน่าจะเป็น
แต่ก็แต่ก็แต่ก็ไม่ได้อ่าผลตอบแทนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรูปแบบเงินอย่างเดียวเสมอไปถูกไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ก็
อืม
คือไอไอใน ไอความพอพอใจของของปัจเจกบุคคลเนี่ยนะครับบางที
ค่ะ
ไม่ได้วัดที่เงินอย่างเดียวมันยังวัดด้วยเอ่อ
อืม
ความมีหน้ามีตาในสังคมในการที่นั้นเอ่อความภาคภูมิใจในการที่ได้ช่วยเหลือสังคมพวกนี้มันก็เป็นปัจจัยที่ที่บางทีเหนือกว่าเหนือกว่าเงิน
อืม อืมอืม
ถ้าบุคคลนั้นร่ำรวยแล้วหรือว่ามีฐานะดีครับ
อ๋อ
อันนี้เมื่อกี้ที่ถามบอกมันสัมพันธ์ยังไงกับธรรมาภิบาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับคือคือผมผมได้ยกตัวอย่างว่าเอ่อ อย่างอย่างเราเนี่ยจะเจอว่าเราจะ เอ่อ มีคนจะมาให้ช่วยทำหน้าที่เป็นกรรมการหมู่บ้านกรรม
อืมอืม
กรรมการสหกรณ์กรรมการนู่นอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าค่ะ
คือพวกนี้เนี่ยไม่มีผลตอบแทนถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วแล้วเอ่อทำไมเรายังทำนะฮะ
โอ้นั่นสิ
นะคือคือพวกนี้เนี่ยถ้า ผลตอบแทนที่ได้มันจะเป็นเรื่องของการมีจิตสาธารณะได้ความ
อื ม
เอ่ยจากคนต่างๆที่เอ่อได้มาช่วยเหลือสังคมนู่นนี่อย่างเงี้ยครับมันมันก็
อ๋อค่ะ
มันก็จะเป็นเหตุผลที่ทำไมคนถึงตัดสินใจมาทำ
อ๋อ
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่บางคนเขาก็เอ่อไม่ไม่ไม่ทำเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีต้นทุนมากกว่า
อ๋อค่ะ
ในที่นี้ผม
อืมอืม
ผมก็เลยเอ่อแสดงให้เห็นว่าถ้าต้นทุนเนี่ยบางทีมันมัน เอ่อ อย่างอย่าง สัมพันธ์กันกับการลักษณะนี้นะครับก็คืออย่าง นักการเมืองที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับบางทีเขาไม่มีเขาไม่มีผลตอบแทนที่เยอะแยะนะครับจะมีก็ถ้าเป็นสสก็จะได้เงินเดือนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
จะมีผลตอบแทนในด้านอื่นๆทางสังคมหรือว่าจะมีผลตอบแทนซ่อนเร้นพวกนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งการกรณีนี้มันจะเห็นว่าคนเนี่ยตัดสินใจที่จะมา อยากจะเป็นสสมากกว่ามากกว่าที่จะไป
อืม
มากกว่าที่จะไปเป็น กรรมการหมู่บ้านซึ่งผลตอบแทนมันไม่มีในรูปของ ซ่อนเร้นอะไรเยอะแยะนะฮะ
อืมอืม
อันนี้อันนี้ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยประเด็นก็คือว่า ถ้าเราให้น้ำหนักของของไอ้การ การ เป็น ทำหน้าที่สสเนี่ยมันจะมีต้นทุนเรื่องธรรมาภิบาลนะฮะ
ค่ะ
การที่มีธรรมาภิบาลเนี่ยมันก็จะต้องมี กฎระเบียบการข้อบังคับสำหรับ สาธารณะนะฮะคนคน
ค่ะ
นะเนี่ยจะต้อง มีแล้วก็มีมีบท ลงโทษทั้งในทางระเบียบแล้วก็ในทางในทางสังคมคือเป็นเพีย เพีย
อืม
ต้องมาคอยดูเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนเหมือนปัจจุบันนี้ก็จะมีพวก โซเชียลต่างๆมาคอย
ค่ะ
สอดส่องดูพวกนี้มันจะเป็นต้นทุน
อืม
ถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดเขาโดนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ ไม่มันก็จะไม่ค่อยคุ้มละ
อืมค่ะ
แต่ ของเรานี่ก็คือว่าไอ้ ไอ้ธรรมาภิบาลต่างๆมันยังไม่ไม่ได้อยู่อยู่เป็นรูปเป็นเป็นรูปธรรมอย่างที่ควร
อื ม
เพราะฉะนั้นคนก็เลยน้ำหนักของไอ้ตรงนี้มันเลยน้อย
ค่ะ
ใจเป็นนักการเมืองหรือว่าสสอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะ เขาก็ไม่ได้เห็นน้ำหนักพวกนี้เลยเลยดูแล้วมันก็ดีกว่าประมาณนี้ครับ
อืมอืมค่ะ ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าเอ่อเราเราที่เป็น ที่เป็นประชาชนคนธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะเราจะสามารถทำอะไรได้หรือว่าจับตามองจากตรงไหนยังไงสังเกตจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ เอ่อธรรมาภิบาลเนี่ยจริงๆก็มูลนิธิก็พยายามที่จะผลักดันนะครับโดย
ค่ะ
จะทำให้มีเป็นเคสตัวอย่างของของ
อ่า
องค์กรสาธารณะเช่นวัดเช่น
ค่ะ
ที่ หน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ย
ค่ะ
คือคือคือพวกนี้มันมีมันมี ต้นแบบอยู่แล้วล่ะครับว่าธรรมาภิบาลมันทำอะไรบ้างนะครับอันนี้เรา
อ่า ค่ะ
หาอยู่ว่าเราจะต้อง enforce หรือว่าพยายามจะผลักดันให้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันเกิดยังไงนะฮะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยคนจะเห็นเป็นรูปธรรมเมื่อ มี โมเดลอย่างเช่นจะมีปัจจุบันก็จะมีวัดที่ต้องการให้มีธรรมาภิบาลเนี่ยเขาก็จะเขาก็อยากจะให้เข้ามาช่วยดูในเรื่อง
ค่ะ
บริหารต่างๆนะครับ
อืม
มันก็มันก็คือคือทางวิชาการเนี่ยเราพร้อมอยู่แล้วนี้มันการ
ค่ะ
implement การเข้าไป เอาไปเอาไปบังคับใช้แล้วก็การลงโทษทางสังคมพวกนี้ฮะมันจะต้อง
อืม
รูปเป็นร่างมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็เอ่อคือคือแนวโน้มในปัจจุบันนี้ผมว่าเอ่อก็ก็ก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าคนก็จะมีความรับรู้ทางด้านธรรมาภิบาลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอกชน หรือว่าทางทางภาครัฐแต่ว่าในในแง่ของการบังคับใช้เนี่ยมันอาจจะ ยังยังไม่
ยังไม่ค่อยเห็นอืม
ใช่ใช่ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีใคร พูดถึงอย่างอย่างจะไม่มีใครพูดว่าเออ วัดนี้เป็นวัดดีเด่นในเรื่องธรรมาภิบาล
อ่านั่นสินั่นอืม
นะเขาก็จะ ก็จะตามมานะฮะมันก็
ค่ะ
คนก็ตรวจสอบได้ จุดจุดหนึ่งที่ดีของธรรมาภิบาลคือคนสามารถตรวจสอบแล้วก็มีความโปร่งใสในในด้านต่างๆ
อืมอืมตอนนี้ตอนนี้ทางมูลนิธิได้เข้าไปดูแลในเรื่องในส่วนของวัดใดวัดหนึ่งหรือยังคะอาจารย์คะ
เอ่อ ก็ก็จะมีเอ่อวัดที่มีความตั้งใจที่จะจะเอ่อให้มีธรรมาภิบาลในวัดนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีแหละมีมีมี จำนวนหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เอ่อรวบรวม เอ่ออะไรอะสตาฟที่จะเข้าไป
ค่ะ
คุยอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่ที่ทางมูลนิธิเนี่ยก็ให้ความสำคัญตรงนี้มากเลย
อืมอืม
เพราะมันเป็นเหมือนจะเป็นโชว์เคสที่ที่ดีที่เป็นตัวอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะก็กำลังคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นไปได้ในแง่ที่ว่าเราร่วมกันใช่ไหมคะอาจารย์คะอย่างเช่นทางมูลนิธิได้มีตัวอย่างหรือว่ามีมี
ต้นแบบ
วัดที่ค่ะใช่เหมือนต้นแบบเป็นเป็นโมเดลมาแล้วเนี่ยเราก็นำมาพูดคุยกันในรายการเพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับ คนทั่วไปได้ได้ทราบมากยิ่งขึ้นว่ามันก็น่าจะเป็นการเสริมซึ่งกันและกันนะคะอาจารย์คะ
ใช่เพราะเพราะเท่าที่ปัจจุบันนี้ผมเท่าที่ฟังอยู่นะครับเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเป็นปัญหารากลึกมาก
ใช่ใช่
ในทุกวงการแล้วก็แบบแล้วก็ที่เห็นเห็นอยู่ในข่าวเป็นประจำนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ธรรมาภิบาล ที่ดีจะเป็นตัวเอ่อตัวเอ่อตอบตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีนะครับ
อืม
แต่ว่าจะต้องมีภาคประชาชน เอ่อ
ใช่
แล้วก็ภาคธุรกิจที่แข็งขันนิดนึงว่าจะจะอยากจะ เอ่อลงมือใช้ตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็มีการ เอ่อให้ให้ให้อะไรนะยกย่องชมเชยอันนี้มันก็จะเป็น แบบอย่างที่คนจะอยากจะปฏิบัติกันนะครับ
จริงค่ะอาจารย์คะจริงเห็นด้วยเลยค่ะ <laughs> ก็พอดีเวเวลามีน้อยมากต้องขอขอบพระคุณมากๆสำหรับเวลาในวันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับยินดีมากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ